อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่กลายเป็นดราม่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์นะครับหมออ๋องออกมาชี้แจงเรื่องของการใช้งบประมาณไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์ยืนยันว่าไม่ได้ไปนอนโรงแรมหรูๆคืนละเป็นหมื่นแล้วตัวเองก็ถามไปแล้วว่าตอนบินไปใช้สายการบิน low cost ได้ไหมแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ครับ นายปดิพัทธ์ สันติภาดาหรือว่าหมออ๋องรองประธานสภาคนที่หนึ่งชี้แจงกรณีการตั้งงบประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทเพื่อไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์นะครับโดยบอกว่าเป็นการตั้งงบประมาณแบบสูงสุดเอาไว้ก่อนแต่ว่าค่าใช้จ่ายจริงๆไม่ถึงล้านสามใช้ไม่หมดพองบเหลือก็ต้องส่งกลับคืนคลังทั้งหมดอยู่แล้ว ส่วนตัวให้นโยบายการใช้จ่ายประหยัดที่สุดค่าที่พักก็ไม่ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคืนเช่นเดียวกับราคาตั๋วเครื่องบินตนเองได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าเดินทางด้วยสายการบิน low cost ได้หรือไม่แต่เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าไม่สามารถทำได้เพราะว่าติดกับระเบียบและหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังที่จะต้องเดินทางด้วยสายการบินแห่งชาติ ดังนั้นเราไม่สามารถเดินทางหรือว่าทำอะไรตามใจตัวเองได้ อย่างไรก็ตามหมออ๋องยืนยันนะครับว่าพร้อมจะให้ตรวจสอบพร้อมจะแสดงใบเสร็จค่าใช้จ่ายเมื่อเดินทางกลับมาจะมีการสรุปอย่างชัดเจนว่าใช้งบกับเรื่องอะไรเท่าไหร่บ้างครับ